เกดรับสารภาพกับผมเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่ฟังในโหนกระแสแล้วมันแปลกๆเนอะนะมีการบอกว่าแบงค์ปลอมที่ได้มาเป็นเพราะสะสมได้มาจากแฟนบ้างนะครับแต่จบรายการผมขอคุยตรงๆเลยว่าเกดพี่ฟังแล้วมันประหลาดว่ะคุยกับพี่ตรงๆเลยดีกว่านะจะได้รู้ว่าความจริงคืออะไรเกดก็บอกว่าที่หนูเนี่ยนะมาอยู่ในวงการแบงค์ปลอมได้เพราะว่าเหมือนหนูเป็นสายให้กับตำรวจผมฟังแล้วแม่งก็ยิ่งประหลาดไปใหญ่เลยนะครับก็เลยโทรหาทางตำรวจที่เกดกล่าวอ้างเนี่ยพอโทรไปเขาก็ไม่มีข้อมูลนะแล้วก็เกดเนี่ยบอกเคยเจอตำรวจครั้งหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรนะผมซักไปซักมาเกดก็เลยรับสารภาพบอกว่า ตัวเองเนี่ยเคยอยู่ในวงการสีเทานี่แหละนะอยู่ในวงการแบงค์ปลอมแล้วก็อยู่แบบเจ้าแม่อยู่มานานถึง 7-8 ปีนะครับแล้วก็รู้ชื่อเสียงของไอ้คนที่มาหลอกนี้ดีทั้งคนจีนทั้งคนผิวสีว่าไอ้เนี่ยมันชื่อเสียงดังนะแล้วก็หลอกคนมาเยอะแต่คิดว่าตัวเองเอาอยู่ชะล่าใจก็เลยรับงานนี้ครับสุดท้ายพลาดนะก็เลยโดนหลอกนะก็เหมือนโจรปล้นโจรน่ะเขาบอกอย่างนี้นะครับนะแล้วก็สุดท้ายก็ต้องออกจากวงการแล้วก็ยอมเอาข้อมูลให้กับตำรวจเพราะว่าสุดท้ายโดนเข้ากับตัวเองนะอ่ะแต่เรื่องนี้มันยังไม่จบนะครับนะรับสารภาพแล้วแต่ก็ยังไม่จบเพราะว่าเขามีคดีความกันอยู่อ่ะเดี๋ยวทุกคนกดติดตามไว้เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าตอนจบเรื่องนี้จะจบลงอย่างไรกดติดตามไว้ครับ